สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พาเพื่อนๆ มาย่างออกกำลังกายนะจ๊ะ ย่างแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อสิเข้ากลับบ้านแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้สานะจ๊ะพี่น้อง ส่งอลิซาไปกินเดอร์กรุ๊ปตอน มื้อนี้สิไปส่งเลทจักหน่อยจ้ะ อำเภออยู่ด้านหลังนู้นค่ะ แหลมๆ ไปส่งอลิซาอยู่กินเดอร์กรุ๊ปแล้วกะออกมาย่างแป๊บหนึ่งนะคะ รับบรรยากาศ มื้อนี้บ่ได้ทำงานค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ ฝูงเป็ดหลายๆ จ้ะพี่น้อง จักรยานเด็กน้อยก็กำลังมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนเนาะ ส่วนมากคนอยู่นี่ใส่จักรยานเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองที่แบบใส่จักรยานรองมาจาก ซักขี้มูกก่อน บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ ขี้มูกกะไหล ซักขี้มูกก่อน เด็กน้อยข้างหลังกำลังไปโรงเรียน ไป ส่วนเฮากะไปเบิ่งผักบุ้งฝรั่งก่อนนะคะ อากาศกำลังดี ไปจอบผักบุ้งฝรั่ง ย่างวนข้างไอ้แม่น้ำแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สิกลับบ้านจ้ะ สูดบรรยากาศตอนเช้าแป๊บหนึ่ง เบิ่งเป็ด เป็ดน้อย เด็กน้อยช่วงนี้หลายค่ะ ย่างขอบหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่าขี้หมา ขี้หมาหลาย ย่างขอบหลายบ่ได้ บรรยากาศมื้อนี้ดีดีค่ะเพื่อนๆ พุ้นอำเภออยู่พุ้น แหลมจุลูดอยู่ สิเว้าสู่ฟังค่ะเพื่อนๆ เรื่องเกี่ยวกับ <laughs> พ่อบ้านบ่สบายนะจ๊ะพี่น้อง คือพ่อบ้านไปหาหมอมื้อคืน ตอนทุ่มหนึ่งค่ะ กลับมาเที่ยงคืน เพราะว่าหมอเขาบ่ให้นอนค่ะ แต่ว่าเขาให้ยาที่มีส่วนผสมของมอร์ฟีน ลดการเจ็บปวดนะคะพี่น้อง ให้กินทุก 3 ชั่วโมงนะคะ มื้อหนึ่งกะสี่รอบห้ารอบนะจ๊ะพี่น้อง ลดบรรเทาอาการเจ็บปวดหลังนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเกี่ยวกับไอ้เส้นหลังนะคะ แต่ว่าเขาบ่ให้นอนนะคะ เบลเยียมนี่น้อยนักน้อยหนาที่เขาสิให้นอนโรงพยาบาลนะจ๊ะ เตรียมอุปกรณ์ไป เครื่องนอนไป แต่ว่าเขาบ่ให้นอนนะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งป่าผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ดอกไม้ป่าดอกดินก็งามงาม อันนี้ก็เป็นป่าหนึ่งนะคะ ป่าผักบุ้งฝรั่ง แต่บ่ทันได้เกิดดอกค่ะ ทันได้มีหน่อ เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามีขี้หมาบ่ นี่ บ่ทันได้เกิดค่ะเพื่อนๆ ผักบุ้งฝรั่งยังเงียบอยู่ ฝนเพิ่งลงค่ะ พี่น้อง เบิ่งดอกอันนี้ เขาเรียกดอกอะไร อุ๊ย สวยงามค่ะ พุ้น เต็มป่าเลยเห็นบ่ สวยงาม สวยงามเลยค่ะ แต่ว่าผักบุ้งฝรั่งบ่ทันได้เกิดค่ะ เห็นบ่ เป็นตอแห้งๆ เนาะ บ่ทันได้ ตอนเช้าๆ นี่ก็สิเห็นจักรยานพลุกพล่านค่ะ ย่างมาเรื่อยๆ ก็เจอเป็ดน้อยข้างคลองน้ำจ้ะเพื่อนๆ สิเห็นอยู่เรื่อยๆ นะจ๊ะ ก็สิมีเป็นฝูงอยู่เนาะค่ะ หลาย อันนี้เป็นสัตว์คุ้มครองนะคะ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วจ้า ย่างออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวกะไปเข้าระบบแม่บ้านเหมือนเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้ดีแน่บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะเพื่อนๆ สิได้แบบเก็บบ้านเก็บซองนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าปล่อยให้ฮกมาหลายมื้อแล้วจ้า <laughs> โอเคนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ๆ ที่มาให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนนะคะ เป็นกำลังใจให้สู่คนที่มาอยู่เมืองนอกนำกันนะจ๊ะพี่น้อง หรือเมืองไทยก็ดีเนาะ ปัญหาอุปสรรคมีทางออกเสมอจ้า ขอแต่เฮาอย่าดูถูกความมั่นใจความตั้งใจของเจ้าของนะคะ ปัญหามีทางออกมีทางแก้ สู้ไปจ้า จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ บ๊ายบายจ้า